<laughs> Nice beard.
อ๋อ ขอบคุณครับ
Long.
ครับ
ที่ให้ตอนสลิงนี่นะ
<laughs> แม่ introduce yourself.
อ๋อผมชื่อแบรด
แบรนด์
ใช่ครับผมมาจากประเทศอเมริกา
โอ้มาจาก
อืม
ชาว
อเมริกา
เจ้า
เจ้า
<laughs>
ผม
ผมอายุ33ปี
33
ใช่ครับ
<laughs> กำลังฝึกเจ้า
ไอ้กะก็ปานนี่
เป็นฝรั่งอะไร
ฝ
ฝรั่ง What kind ฝรั่ง you are?
ฝรั่งบนกบนก
เอา
<laughs> ฝรั่งติงทอง
สวยมากขี้บน
ขี้บ่นอยู่
<laughs> ใช่ครับ ขี้บนขี้บนนิดหน่อยครับ
คนสวย คนสวย
ขี้บ่นนิดหน่อย
สวยชอบขี้บน
งามมาได้นี่
สวยมาก
เจ้ากำลังจะมาแน่เจิญนะเจ้า
ครับเอานั่นครับ
กำลังจะมา
เจ้า โอเค This is ลูอะแม่
เรากินจังก็
หืม
This is
น้ำพริก
ลูกหมู
ไม่ใช่น้ำพริกอันนี้
โอ้
It's a
หมู
หมูลูกหมู
ลูกหมู
หมู
หมู blood
อร่อยนะ
and blood.
อ่าอ่ะ
หมูลู
ไปคั่วก็ได้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เจ้า
อร่อยอร่อยกินไหม
อร่อยมากจ้า
อืม
ลู่ลำ
ใช่ดูล
<laughs> เอาผักกาดปะเนี่ย
ลูก
ซีน
ลัง
วอสก้าก็ลำ
เออ เดี๋ยวเอาวิสกี้ให้หน่อย
หืม
วอสก้า
วิสกี้วิสกี้บ่มโค
อ๋อวิสกี้บัมโค
<laughs>
อ่า
นี่เก่งโอเค
อาวิสกี้บมคอ
ขอบคุณครั
กินหน่อย
บจอห์น
บอกสะเล
จอห์น
บอกสะเล
เลย
สเล ลุก
จัก
ป้าป้า
อร่อยมาก ขอบคุณครับ
ป้าใหญ่เห็นแล้ว
ฮะ
โอ้
โอ้
มัวมัว
จอห์น
ไปไหนละ
เอาอีกหนึ่ง
เจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
เหมือนได้แต่เนี้ยถ้า แกมนี่หนัก
อ๋อกับแกมอ๋อ she's gonna open something for you.
หนึ่งสองสาม
ชนชนแล้วเลย
วิสกี้บัมโคบัก
ชนแล้วเลย
เบรกไปอมคอ
เซเล วิสกี้บัมโค จอห์น
เลยเลยเลย
ลอยมาละ
เลย
รวย is rich.
ชน แก้วแล้ว
Be rich.
เอ้า
ชนแก้วแล้วเลยเลย
ลุย
ลูกค้ามา
ยก
50 บาทแถม
เอาครับ
Should I?
ไปใจเฮ้ยซื้อเอามาชิมเลย
ชอบมาก อร่อยมาก Okay.
Okay. That's blood and meat.
Okay. Raw. It's all raw.
เดี๋ยวเอาไว้นะไว้
Or
Wow.
เนี่ยครับ
ยีใส่หั่นก็หอมดิ
ลูก ถ้านี้แขนกะ
ยีใส่ลูกก็หอมดิ
ถ้านี้แขนกะเขาหงเนี้ยเป็น
ไว้ว่าใส่ใบหยัง
Let's
ใส่เป็นใบหยังยีใส่มันหอม
เออเขาให้เป็นใบไม่กินมาได้
เดี๋ยวก็แม่จะจ้าหน่อยเปิ่นจะใครทายก็ปอแม่เปิ่นพอเนาะ
อ๋อ
เจ้าจ่าหน่อย เดี๋ยวแม่จะหันนะแม่จะบอกว่าป้ากันไปกินลูก
โอเค
ได้ใบอเมริกา
Is ลู
Lou, what's that?
ลู
ลูกหมู
is pig blood and pig and pork.
So pig intestine, pig
นี่ใบมะกรูด ใบ มะกรูด
crunch fried
มะกรูดทอด
Kaffir leaf
kaffir leaf,
and crunchy onion. I know crunchy onion and crunchy
เนี่ยเป็นได้
garlic.
อันนี้
raw intestine, raw blood,
น้ำหอมดอง
fried pork, some oil.
Raw meat.
น้ำหอมดอง
โอเคพอ
ทีนี้ อันนี้กลับได้นี่กลับ
Okay.
อ้าวอีกหนึ่งโบกสเล
You can eat this and after that you can eat
โซเล บุกโซเล
Okay.
โบกสเล
เขาอย่ามาลักอย่าไปเป็นมันเนาะ
Box
ก้นให้สม
อืมน่ากิน
น่ากินนี่วะ
น่ากินน่ากิน เดี๋ยวถ้าเอานี่ใส่เยอะๆนะมันจะข้นนี่นะ
น่ากิน อืม
ไก่
Oh, sorry.
เลือก
เอาเลยเลยเลย It's okay honey.
อเมริโกอเมริกา
ยก
เอาไหม
อเมริกาลิกัน
All right.
ซิมเลย ก็รู้ว่าอร่อยนะ
น้องจิ้มแหน้อง
Good.
จิ้มกัน เนาะ นี่มันกลับนะให้น้องหลิว
อร่อยมาก
น้องหลิว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้องหลิวจิ้มเนี่ย
That's good.
เขาจะมี
Good.
อืม
I use
อันนี้อันนี้
เผ็ดมาก
เพื่อนมา
อันนี้นะอันนี้ดิบ
ใช่ครับ
มันเผ็ดเนื้อไทยมาแก้วพอ
แม่สมุนไพร
อร่อยมาก
Want some?
ข้าวตองข้าวตองสมุนไพร
No. I can take one for you if you want me.
I don't care.
อร่อยมากอร่อย
อร่อยมากมาก
อะไรมา
ทีบจอดบนเนี่ย
ครับ จน
ค่ะ
คนแรก
อืม
เดี๋ยวถ้า
ค่ะ
That's really good.
วันนั้นถ้าขายได้กัน
Yeah. You can taste this.
ช่วยละ 50 บาท
This is a little bit spicy too, but different spicy. ผักกะตอง
สมุนไพรสมุนไพร
ผักกระดอง
ผักกะตอง
ข้าวตอง
ผักกระดอง
ตัง
ข้าวตอง
ส้มส้มมาส้ม
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยเอาหมดเลยเอาหมดเลย
Ah.
เปรี้ยว
Oh, I just want this one.
เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวนิด
เปรี้ยว
ใบมะกอก
ชอบกิน กัน
Buy my cock.
อือฮึ
ใบมะกอก
ยอดมะกอก
เปรี้ยว
ยอด มะกอก
My cock.
Yeah.
ยอดมะกอก
<laughs>
Whoa.
ใบมะกอก
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ยายกินก้นยายกินก้านนะ
เปรี้ยวไหม
เจ๊แซมมันชอบกินแคบมันเอาใส่แล้ว
เอากินก้านนะ
Wow.
เปรี้ยว
Very chalky.
อืม
เปรี้ยว
<laughs> Wow.
ก้านมันมะก้านมันล้ำ
แปลว่าออกไปไว้นะ
สองทอกใส่แล้ว
แต่เมาอย่างเงี้ยนะยิบไทย
วันของขวัญให้สั่งกับสั่งเลย
เดี๋ยว
ตาเนี่ย 50
เดี๋ยวนี้ อะไรมีนะนักกินมีนะ
อืม
เออ
อือหือ
มันดิบได้จะมีหลายดิบมีน้อยเดียว
กินเลย
ใส่กินแล้ว
อ้ำเลย
ครั้งแรกนะ first time นะคะ
ชิมดู
รสชาติมันอร่อย แต่สูตรผมกินมีนะ
เปรี้ยวๆหวาน
เอามี
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
เผ็ด
เออน้องกินน้ำก่อนได้ไหมเอาแก้วไหมเนี่ย
หอมแบบเนี้ย มา
นี่ไหนแก้วนี่ไหนแก้ว
หอมแบบแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปไหนมาก็
ไปเอาต่งมันจะ <laughs> But you have to ทำงาน tonight.
สองคนสองคน
หน่อย
นิดนิดเดียวนะ
สองคนนี่สองคนนี่
อ่ะขอบคุณจ้า
เนี่ยนี่อายุ
Ah.
I haven't had it this.
เท่ากัน
You've never had it.
No, never.
อ๋ออันนี้นมเยอะกว่าไหมอันนี้ไป
John.
เลยโจนละเลย
กันป้าก็เมื่อเราโจเราไปกัน
โอ้เรา
กัน
ปาดเลย
เนาะ
<laughs>
น้ำเนาะน้ำกี้
น้ำกี่กี่เนาะ
เดี๋ยว
การผสมนอกคนละ เอาง่าย
Wasabi.
หูละ อันเก่าค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อย
ใช่ครับ
ๆเดี๋ยวกัน
ครับขอบคุณครับ
เนาะ
ขอบคุณครับ
พ่อแม่เป็นแก
ครับ